คุยกับเพื่อนที่เป็นบาทหลวงนะฮะ เขาก็รู้สึกแปลกมากว่าประเทศไอซ์แลนด์ไม่โดนผลกระทบอะไรเลย คือนิ่งดูมีความสุขซึ่งครูดาก็เพิ่งรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ก่อนที่จะได้คุยกับเขา เช้านี้ครูดาก็เลยอธิบายเขาโดยการใช้ Google เพราะเร็วดี ก็เพราะครูดาเข้าใจภาษาไอซ์แลนด์ก็เลยง่าย ค่ะ ครูดาบอกเขาไปเมื่อคืนว่าประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จึงไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เมื่อคืนบอกเขาไปแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้อธิบาย เพราะต้องใช้ความรู้สึกเนาะว่าควรบอกไหม เพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าเฮ้ย อะไรแบบเธอเหรอแบบโอ๊ยเขารู้อยู่เนาะมนุษย์โลกก็เลยพยายามไม่พูดมากนะคะ ทีนี้ เช้านี้ตื่นมามันมาทันทีเลยหลังจากที่ ลืมตาแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็เนี่ยค่ะคำพูดเนี่ยก็เข้ามาคือดวงแก้วกายสิทธิ์นะคะ ก็เลยบอกว่าเธอจะเชื่อฉันหรือไม่ก็ตามแต่ฉันต้องบอกเธอนะ นี่คือดวงแก้วกายสิทธิ์ที่มาจากห้องทำวิชาของหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ดวงแก้วกายสิทธิ์มีกายสิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองบุคคลที่ถือครอง และสถานที่หรือประเทศที่อยู่อาศัย จริงๆแล้วปกป้องโลกใบนี้ด้วยอะค่ะ เพราะพลังของเขา แบบเป็นแบบนั้นจริงๆ ดึงดูดแบบแรงมากค่ะ นะคะ นี่คือคำพูดของพระรูปหนึ่งที่สร้างดวงแก้วนี้ให้กับฉันเมื่อวันที่ดวงแก้วมาถึงไอซ์แลนด์ค่ะ ก็ไม่ธรรมดานะคะ หลวงพี่มาอยู่ๆก็บอกว่า 3-4 เดือนก่อนพระธรรมยาตราปี 2023 ท่านก็บอกว่า มีดวงแก้วจะให้โยมรับไหมเขาท่านรู้ว่าครูดามีหน้าที่เนาะแต่ครูดาก็ไม่รับอะเพราะว่า คือแบบเหมือนปฏิเสธท่านอะนะคะ เพราะว่าไม่ชอบสะสมอะไรชีวิตชอบความสบายๆเรียบง่าย แต่มีอย่างภาพที่วาดเนี่ยภาพวาดก็จะเป็นแบบ ภาพธรรมชาติภาพภูเขาที่มีพลังอะค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมชอบแบบนี้แต่ตอนนี้เข้าใจละ ทีนี้พอเหมือนจะค่อนข้างจะปฏิเสธหลวงพี่ไปแบบนี้แล้วเนาะคืน นั้น 2:30 ก็ตื่นมาร่วมบูชาข้าวพระกับเวลาที่เมืองไทยก็คือ 9:30 นั่งสมาธิไปองค์หลวงปู่สดอะค่ะวัดปากน้ำเนาะล็อกครูดาเลยนะคะคือความรู้สึกคือแบบ เหมือนโดนแบบโดนล็อกอะในความรู้สึกคือต้องพูดกันตรงๆนะคะเหมือนโดนล็อกเลย แล้วก็เห็นภาพต่างๆมากมายในสมาธิ คือ ความฟุ้งอื่นเข้ามาไม่ได้เลยอะค่ะวันนั้นอะ ก็เลยมาเล่าหลวงพี่เอาแล้วเจ้าค่ะเอาแล้วก็เลยท่านก็เลยเอาดวงแก้วไปทำให้เนาะ แล้ว ไปสร้างให้ที่วัดปากน้ำอยู่ในห้องทำวิชาซึ่งหลายๆท่านก็บอกว่าเฮ้ยครูดาแปลกอะ คือมาจากห้องทำวิชาธรรมกายเลยนะคะ แล้วทีนี้ พอถึงช่วงพระธรรมยาตรานะคะต้นปี24น้องเขาก็จะกลับแล้วนะคะน้องนักเรียนคนหนึ่งเนาะ ก็ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกนะคะดวงแก้วอยู่ที่ในห้องทำวิชา3เดือนกว่าๆวันที่นั่งร่วมพิธีอยู่ ก็แบบเอ๊ะเป็นอะไรเราเห็นดวงแก้วที่หน้าโลงศพของหลวงปู่ที่วัดปากน้ำบ่อยมากเลยอ่ะ 3-4 วันแล้วทุกอย่างเป็นทองคำหมดเลยต้นปี24นะคะก็เห็นแบบนี้ ก็มาเล่าให้หลวงพี่ฟังถึงแบบคุยกันอยู่ๆก็นึกออกโอ้เรามีดวงแก้วนี่นะเขาถึงเวลาจะมาเราหลวงพี่ก็ไป นะคะอาราธนา ลาดวงแก้วออกมาเลย เปิดไปไม่ทันนะคะกลับมาคือหลวงพี่เกือบไปไม่ได้ปกติท่านสุขภาพดีมากแต่วันนั้นท่านแบบอาเจียนทั้งวันเลย คือจะไม่ให้ไปอะเนาะ ส่วนน้องที่เอาดวงแก้วมาก็โอ้โหดูแลอย่างดีนะ เป็นบุญของเขามากพอบอกให้ขุดเหรียญพายขุดทันทีเลยเจ้าคนนี้ นะคะพอดวงแก้วมาถึงมือครูดานะก็เต้นตุ๊บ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 แบบแผ่นดินไหวเลยอะ ตุ๊บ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 จนแล้วก็พอครูดา ก็คือบอกเขาว่าเราได้เจอกันแล้วนะในสมาธิกลางที่สวนกลางกายองค์หลวงปู่สดวัดปากน้ำอุ้ยเขายิ่งดีใจก็เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอีกแรงจนมือครูดาแบบสะเทือนอะแล้วจะว่ายังไงอะ แล้วครูดาพูดเล่นที่ไหนอะนะคะก็เล่าให้นักเรียนฟังก็เล่า ให้หลวงพี่พระอาจารย์ก็โทรหาพระอาจารย์ทันทีเลยนะคะขณะที่หลังจากที่เต้นปล่อยแบบคือแบบว่ามีความรู้สึกมีความสุขกับสิ่งนี้แล้วแบบจนสุดๆแล้วอะ ก็ ขอโทรเล่าพระอาจารย์ก็เล่าพระอาจารย์ท่านก็บอกว่ามันทับมือหรือเปล่าอย่างงี้ไม่อะ ก็ตอนหลังก็เลยหยิบมานะคะมาจับไว้ในมือเลยทีนี้วางบนมือไม่ทับไม่ตุ๊บไม่ตับเลยค่ะ 3-4 วันพิสูจน์อยู่จนใจเราหยุดนิ่ง นะคะพอใจเราหยุดนิ่งไม่อยากอะค่ะเอาละเขาเริ่มเต้นเริ่มทักทายเราอีก ก็มีเรื่องราวเยอะค่ะหลังจากนั้นมา จริงๆแล้ว ดวงแก้วมานะคะแล้วครูดาจึงได้มารู้จักเหรียญพายเพราะครูดา มารู้จักเหรียญพาย กลางต้นอะไรนะกลางปี24ก็คือปีที่แล้วอะค่ะ เนาะยานุเฟบมัดอภิมัยมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะที่ครูดาได้มารู้จักกับเหรียญพายตรงกลางเดือน เห็นไหมคะ แปลกไหม และ มีเรื่องราวอีกตอนที่ครูดาได้รู้จักเหรียญพายนะคะก็ เคยบอกหลายๆท่านมาแล้วเนาะ เขียน Facebook ไว้ นะคะบันทึกไว้ในนั้นคือก็มีการนำทางมาให้พบอีกอะค่ะ อัศจรรย์เนาะ แต่วันนี้จะไม่เล่าจะพูดถึงดวงแก้วนะคะ แล้วก็ครูดาก็ได้บอกเพื่อนไปว่าดวงแก้วกายสิทธิ์มีกายสิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองบุคคลที่ถือครองและประเทศที่อยู่อาศัย ค่ะแล้วครูดาก็เล่าให้เพื่อนฟังวันที่ฉันได้รับดวงแก้วก็อารมณ์ประมาณนี้ค่ะเหมือนที่พูดไปเนาะและแน่นอนกับความรู้สึกที่ได้สัมผัสนั้นนะมีแต่ครูดาเท่านั้นนะที่รู้สึกที่เข้าใจมันคืออะไรทำไม นะคะ แม้กระทั่งพระอาจารย์ยังแบบเฮ้ยอย่ามโนไปเองจนค่ะแต่เมื่อเขามาตุ๊บๆในมือเราอีกเราก็เชื่อมใจกันได้จนมาเหมือนว่าเขามาซ้อนอยู่ในศูนย์กลางกายเหมือนทำวิชาได้อะ ทุกวันเนี้ยถึงได้เข้าใจนะคะ จนถึงวันนี้นะฉันรู้แล้วว่าดวงแก้วมีพลังงานของมหาปูชนียาจารย์ที่คอยถ่ายทอดวิชาให้เรา นะคะแล้วดึงดูดทรัพย์ ดึงดูด สมบัติจักรพรรดิถักไม่พร่องแล้วคอยปกป้องตัวเราและครอบครัวด้วย ลูกๆสามีรวมทั้งนี่แหละค่ะ ประเทศไอซ์แลนด์ตอนนี้ สงบสุขอยู่ได้อย่างไรทั้งที่ประเทศอื่นๆวุ่นวายไปหมดเลยโกลาหลไปหมดเลยอ่ะ ซึ่งครูดาเวลานั่งสมาธิก็เอาประเทศไอซ์แลนด์นะคะมากลั่นบ่อย แล้วครูดาก็บอกก็เหมือนที่เนี่ยค่ะทำวิดีโอนี้ก็มาเล่าแบบ นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะก็แค่อยากจะมาแบ่งปันไม่ได้ว่าตัวเองศักดิ์สิทธิ์แต่ก็มาหาปูชนียาจารย์ต่างหากที่ศักดิ์สิทธิ์มากครูดาเป็นแค่ทางผ่านแค่นั้นเองนะคะเพียงแต่เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนซี้กันครูดาก็อยากให้เขาได้ฟังนะคะ ว่าเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไอซ์แลนด์เธอรู้สึกกับฉันรู้สึกเหมือนกับฉันเลยว่าที่อื่นก็วุ่นวายไปหมดแต่ที่ไอซ์แลนด์ไม่อะค่ะ เธอจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะแต่ฉันก็จะเล่าให้เธอฟัง คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูดาแค่อยากแบ่งปันให้เพื่อนรักคนหนึ่งได้ทราบอะค่ะว่านี่คือความเป็นจริง ในความเชื่อของฉันที่ฉันสัมผัสได้ว่าประเทศไอซ์แลนด์ได้รับการปกป้องจากองค์มหาปูชนียาจารย์อยู่ นะคะโดยที่ท่านเนี่ยค่ะท่านได้ส่งดวงแก้วกายสิทธิ์นี้มาอย่างคำพูดของหลวงพี่ที่บอกว่าประเทศไอซ์แลนด์ จะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งและปลอดภัยแล้วมันตรงกันได้ยังไงนักเรียนครูดาเป็นสักขีพยานได้นะคำพูดเนี้ย เนาะ ก็อารมณ์ประมาณนี้วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะให้ดู ดวงแก้วนะคะ นี่คือเพื่อนรักของครูดานะคะ ก็เรียนสาขาวิชา พระเจ้าอะค่ะ Guðfræði ภรรยาแล้วก็ลูกชาย นะซึ่งก็เป็นลูกศิษย์เคยเป็นลูกศิษย์ของครูดาแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่เรเกวิกแล้วเมืองหลวงของไอซ์แลนด์แล้วเพิ่งเข้าพิธี รับศีลมหาสนิทนะคะ ก็คือยืนยันตัวตนที่จะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็ให้ดูนิดหน่อยแค่นี้เนาะเดี๋ยวครูดาวดวงแก้วมาให้ดูนะคะ
นี่คือดวงแก้วกายสิทธิ์ที่ครูดาพูดถึงอะค่ะ ชื่อว่าดวงแก้วมณีโชติรสดวงรัก นะคะคือคำพูดแรกที่หลังจากคุยกับหลวงพี่วันนั้นคือ ครูดาอยากจะให้ชื่อว่าดวงรักคือความรักเพราะความรักนี้เป็นความรักบริสุทธิ์ ที่จะทำให้โลกนี้สงบสุขและก็ได้ทุกอย่าง นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย น้องลิเลียนะคะกับน้องมายาก็ไปรับอีก2ดวง ซึ่งอยู่ที่ห้องทำวิชา4 เดือน 5 เดือนนะคะ หรือครึ่งปีคุณยังไม่ได้แล้ว นะคะดวงพี่กับดวงน้องดวงแก้วทิพย์มณีเนาะ ซึ่งสิ่งนี้อัศจรรย์มากดวงแก้ว ไซส์นี้เลย3ดวงอยู่กับครูดา นะคะก็พี่ๆน้องๆที่เป็นชาวพุทธ นะคะก็จะเชื่อมั่นในสิ่งนี้ วันนี้ครูดามาเล่าให้ฟัง ก็ มีความสุขนะคะในความรู้สึกที่ตัวเอง อยู่ในบุญ แล้วก็อย่างที่บอกท่านใดที่ฟังก็นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ
อันนี้เป็นบันทึกที่ครูดาบันทึกไว้นะคะ น้องแก้วมณีเนาะ เขาสร้างเมื่อวันที่ 22 นะคะ วันที่ 22 ธันวาคมปี 2023 นะคะ มาถึงไอซ์แลนด์วันที่ 16 Mars มกรา Januar Februar March มกราคมกุมภามีนาค่ะ มาถึงไอซ์แลนด์นี้ 16 มีนา และ อีก 2 เดือนให้หลังเดือนครึ่งให้2 เดือนค่ะ 2 เดือนให้หลังเหรียญพายก็เข้ามาในชีวิตครูดา และครูดาร่วมสร้างดวงแก้วก็เพื่อสมทบซื้อที่ดินนะคะ ที่วัดปากน้ำนะคะ เนาะเพราะว่าวันนั้นที่มาถึงน้องลีน่าก็แบบแผ่นดินไหวค่ะที่ไอซ์แลนด์ นะคะมาถึงบอลงกวิกวันที่ 19 รับแก้วบรมจักรพรรดิของพระผู้ปราบมารจากโรงธรรมวิชามาเรียบร้อยแล้วจ้าจัดส่ง ฝากระบบขนส่งวันนั้นเกือบไปส่งไม่ได้อะค่ะ เราเนาะปิดนะคะไปรษณีย์ปิดซึ่งถ้ามาไม่ได้ก็คือเนี่ยเจ้าลีน่าก็เอามาให้ไม่ได้ นะคะแต่ บังเอิญว่าพระท่านที่ดูแลตรงขนส่งอะค่ะเป็นหัวหน้าเนาะก็เลยเปิดทำให้เลยค่ะแปลกไหม แล้วเนี่ยค่ะองค์หลวงปู่องค์เนี้ยค่ะในคืนที่ครูดาแบบปฏิเสธใช่ไหมคะท่านมาเลยค่ะ ในวันที่ครูดาปฏิเสธจะไม่รับดวงแก้วอะค่ะไม่เอาเหรอ <laughs> แล้วก็ให้เห็นเหตุการณ์ต่างๆเยอะเลยค่ะในวันนั้นนิ่งจน แต่ว่าท่านฉายให้เห็นสิ่งที่ครูดาควรจะรู้อะค่ะ ก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะส่วน2ดวง หลังจากนั้นก็ได้ทำให้ลูกอะค่ะ น้องแก้วน้องวิเลียกับน้องมารีน นะคะ พอเข้าทำวิชาวันที่ 11 มาร์ช นะคะ ทีนี้ปีที่แล้วเนาะ ยานุเฟบมามกราคมมีนา ทีนี้น้องเขาไปรับเมื่อ ต้นเดือน มกราที่ผ่านมานะคะ เด็กๆไปรับมา ครูดาก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นค่ะ ไม่รู้จนเนี่ยต้องมาอ่านมาทำความเข้าใจเพื่อที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับเขาเนาะ ก็จะว่ายังไง นะคะ แต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดคือ บุญของใจที่สงบนิ่งแล้วเอาเขามาไว้ที่กลางกายอะค่ะ เขาชอบมาก คุณดามาเล่าให้ฟังในวันนี้เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยมีความเชื่อมั่นและศรัทธา ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าพวกท่านกำลังช่วยเหลือพวกเราอยู่จริงๆนะคะ สาธุค่ะ